วันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราจะทำของเล่นเสริมพฤติกรรมของน้องๆอีกัวน่านะครับ ปึ๊บ โอเค ใช้ได้นะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ BalconZoo อีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องเขียวหวานนะครับ มารอกินข้าวแล้วนะครับ มารอกินผักแล้ว โอ้โห เล็บแหลม อ้าย <laughs> เดี๋ยวเราเอาน้องก็ลงก่อนนะครับ เจ็บมาก วันนี้ก็เป็นวันให้อาหารของน้องเขียวหวานนะครับ จริงๆก็ให้กินทุกวันนะครับ เหล่าอีกัวน่านะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเราจะทำของเล่นเสริมพฤติกรรมของน้องๆอีกัวน่านะครับ ของเล่นเสริมพฤติกรรมคืออะไร ก็คือการทำให้สัตว์ของเรานะครับ ที่อยู่ภายในที่เลี้ยงนะครับ ได้ใช้พฤติกรรมทางธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นการหาอาหารนะครับ สิ่งหลักๆของเราอีกัวน่าพวกนี้ก็คือการหาอาหารถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นของเล่นของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้เกี่ยวกับอาหารเนี่ยทำให้เขามีพฤติกรรมการหาอาหารที่แตกต่างจากการให้อาหารด้วยจานอาหารแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะทำของเล่นแบบไหนนะครับ วันนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์แขวนผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวหนีบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหนีบตัวผักเนี่ยให้ห้อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ให้เขามากินอาหารแบบที่มันห้อยอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะห้อยไว้สูงหน่อยนะ เขาจะได้อาจจะมีการกระโดดกระโดดงับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขียวหวานกับคุณอาทิตย์เนี่ย เขาจะมีพฤติกรรมยังไงกันบ้างนะครับ เราจะใช้ตัว cable tie นะครับ เป็นตัวแขวน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเล็งมุมในกรงน้องเขียวหวานนะครับ เราอาจจะแขวนไว้ตรงนี้นะ ดูจะเหมาะดีนะครับ ให้เขาอยู่บนแท่นนี้แล้วเราก็แขวนผักไว้บนตัวหนีบนะครับ น่าจะใช้ได้นะ หรือว่าเราจะเอาไว้ตรงขอนไม้นี่ดี แต่ดูเขาจะกินยากนะ แต่ก็น่าสนใจนะครับ ก็พยายามทำให้เขามีความท้าทายนิดหน่อย เรามาเล็งมุมกันดีๆนะ ตรงไหนดี ผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะดีนะครับ เอาไว้มินๆหน่อยก็ได้นะครับ เผื่อเขา กินยากๆนิดนึง เรามาติดกันดีกว่านะครับ เราจะขยับมาข้างหน้านิดนึงนะตรงนี้ โอเค นี่ ตรงนี้นะครับ เราก็จะแขวนไว้แบบนี้นะ น้องเขียวหวานก็ตอนนี้นิสัยน่ารักนะครับ จะน่ารักเฉพาะเวลาหิวนะครับ แต่ว่าพอ ไม่มีอาหารหรือว่ากินอาหารแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยคุยกันแล้ว ตอนนี้คือเวลาหิวนะครับ ก็จะ ซนๆนิดหน่อย สามารถพาออกไปเดินเที่ยวข้างนอกได้นะ นอกกรงนะครับ เราจะทำแบบไม่ถาวรนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะแกะออกน่าจะโอเคนะครับ อ่า ตอนนี้แขวนแล้วนะครับ แขวนไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาผักมาใส่กันดีกว่าเนาะ เป็นผักชีฝรั่งนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหนีบกัน หาวิธีหนีบกันนะ ปึ๊บ โอเค ใช้ได้นะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวเราก็ให้อาหารแบบธรรมดาไปด้วยนะ เพราะว่าจะได้ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ โอเค ตอนนี้คุณเขียวหวานก็หิวมากแล้วนะครับ ก็มารอประจำที่เรียบร้อย มาดูกันนะครับว่า น้องเขียวหวานเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอเค ท่านอาจจะดูตลกหน่อยนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้ตัวหนีบไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ตัวหนีบเล็กๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าหลุดลงมาเนี่ย น้องเขียวอาจจะกินเข้าไปได้นะครับ หรือว่าคุณอาทิตย์เนี่ยอาจจะกินเข้าไปได้ นี่นะครับ เห็นไหม น้องเขียวเริ่ม กินอาหารแบบนี้แล้วนะครับ น่าสนุกดีเหมือนกันนะ อันนี้มันก็แกว่งไปด้วยนะครับ ทำให้การกินก็ยากลำบากนิดนึง เสมือนว่า เป็น ยอดไม้นะครับ มันก็แกว่งไปตามลมนะครับ แล้วก็น้องเขียวเนี่ยก็ หาอาหารตามยอดไม้กินนะครับ น่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้คุณผู้ชม ดูการกินอาหารของน้องเขียวไปก่อนนะครับ ตอนนี้คุณเขียวหวานก็ได้กินผักของเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารธรรมดาเขาด้วยนะ เสร็จแล้วอันนี้ของคุณอาทิตย์นะครับ นี่เป็นใบผักชีฝรั่งเหมือนกันนะ สำหรับคุณอาทิตย์เนี่ยเราจะติดของเล่นไว้ตรงประตูนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปไว้ด้านในได้เหมือนน้องเขียวหวานนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างดุร้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณอาทิตย์เนี่ยจะมีพฤติกรรมยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกล้องไว้ทางด้านนู้นของกรงนะครับ รอสักครู่นะคุณอาทิตย์เริ่มกินแล้วนะครับ นี่เป็นการกินจากด้านบนนะครับ เป็นการแขวนไว้นะครับ เสมือนว่าอยู่บนยอดไม้นะครับ กำลังกินใบไม้ของต้นอื่นๆนะครับ เห็นไหมครับว่าขนาดของตัวที่หนีบเนี่ย คุณอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถกลืนลงไปได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างปลอดภัยกับน้องๆอีกัวน่านะครับ เออและนี่ก็คือคุณอาทิตย์นะครับ ในช่วงเวลาหิวนะครับ ก็กระตือรือร้นเหมือนเพื่อนๆนะครับ เหมือนน้องๆ แต่ว่าอันตรายกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บ ของเล่นเขาออกมาดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว วันอื่นๆนะครับ เราก็จะ ทำซ้ำอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกิจกรรมไปเรื่อยๆ เราก็จะลองหาของเล่นแบบใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คุณบุญรอดก็ ออกมากินอาหารนะครับ ส่วนน้องขาวเนี่ยกินอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้กินอาหารไปเต็มคาบเลยนะครับ ตัวอ้วนพุกเลยนะครับ น้องขาวน่ารักนะครับ ค่อนข้างเชื่องเลยทีเดียว ส่วนตอนนี้นะครับ ผมโดนเต่าลุกลานอีกแล้วนะครับ เหยียบเท้าเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเขาเลยนะ โอเคครับ และนี่ก็คือการทำของเล่นเสริมพฤติกรรมให้สัตว์นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับ สามารถทำอะไรก็ได้ หรือว่าเริ่มจากง่ายๆ อย่างเช่นการนำอาหารเนี่ยไปวางไว้ในจุดต่างๆของกรงนะครับ ซ่อนไว้ในจุดต่างๆนะครับ ให้เขาสามารถใช้จมูกหรือว่าประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยตามหาอาหารได้เองนะครับ ก็จะช่วยเสริมพฤติกรรมให้สัตว์นะครับ ได้ใช้พฤติกรรมทางธรรมชาติ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ทำให้สัตว์เนี่ยไม่เบื่อด้วยนะครับ อาจจะเป็นลูกบอลนะครับที่ใส่อาหารไว้ภายในนะครับ แล้วก็ให้เขาคุ้ยอาหารออกมา กินเองนะครับ เป็นของเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีไอเดีย สำหรับของเล่นเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามา ลองทดลองใช้กับเด็กๆที่บ้านดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้BalconZooต้องลาไปก่อนนะครับ น้องเขียวหวานบ๊ายบาย สวัสดีครับ